ผมเชื่อว่าหลายคนใช้ ChatGPT เหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัว เป็นสมุดบันทึกดิจิทัล หรือแม้กระทั่งเป็นเพื่อนคุยเวลาคิดอะไรไม่ออกใช่ไหมครับ เราพิมพ์ทุกอย่างที่เราคิดลงไป เพราะรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัย แต่เรื่องราวอาจจะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วครับ เรื่องของเรื่องคือ OpenAI เพิ่งประกาศนโยบายใหม่ที่ทำให้ผมต้องกลับมาคิดทบทวนการใช้งานอีกครั้ง นั่นคือ ตอนนี้ OpenAI จะสแกนบทสนทนาใน ChatGPT เพื่อค้นหาเนื้อหาที่เป็นอันตราย และอาจแจ้งตำรวจได้ ใช่ครับ คุณอ่านไม่ผิด สาเหตุก็เพราะที่ผ่านมามีเหตุการณ์น่าสลดใจ ที่ผู้ใช้งานบางคนมีภาวะวิกฤตทางจิตใจ และใช้ AI Chatbot ในทางที่นำไปสู่การทำร้ายตัวเอง ทาง OpenAI เลยต้องการสร้างระบบป้องกันการวางแผนทำร้ายผู้อื่นขึ้นมา ขั้นตอนของมันคือ ระบบ AI จะตรวจจับบทสนทนาที่เข้าข่ายการวางแผนทำร้ายคนอื่น หากตรวจพบ จะส่งต่อให้ทีมงานที่เป็นมนุษย์ตรวจสอบอีกครั้ง ถ้าทีมงานลงความเห็นว่านี่คือภัยคุกคามร้ายแรงที่ใกล้จะเกิดขึ้นจริง พวกเขาอาจส่งเรื่องต่อให้หน่วยงานตำรวจทันที แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องที่ซับซ้อนและน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ OpenAI บอกว่านโยบายนี้จะไม่ใช้กับกรณีการทำร้ายตัวเอง โดยให้เหตุผลว่าต้องการเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน เพราะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและเป็นส่วนตัวมากๆ จุดนี้แหละครับที่ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ตามมา ถ้าเป็นห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวจริง ๆ แล้วการสแกนทุกบทสนทนาที่เหลือล่ะ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน